ก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟสวนสนประดิพัทธ์อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็ขบวนที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในภาพนะครับ ก็คือขบวนรถดีเซลรางนำเที่ยวนะครับ ขบวนพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ 912 นะครับ ต้นทางสวนสนประดิพัทธ์กรุงเทพ นะฮะเมื่อเช้านะครับก็เป็นขบวนที่ 911 นะครับ ต้นทางกรุงเทพสวนสนประดิพัทธ์นะครับ ซึ่งเป็นขบวนรถที่มีเดินเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะฮะท่านใดที่ต้องการที่จะเดินทางโดยขบวนรถไฟขบวนนี้นะครับ มาเที่ยวทะเลสวนสน เที่ยวทะเลหัวหินนะครับ ก็สามารถที่จะเดินทางมาได้ ค่าโดยสารรถไฟชั้น 3 นะครับ 120 บาทไปกลับนะครับสำหรับรถปรับอากาศนะฮะ240 บาทไปกลับนะฮะมีเวลาเที่ยวทะเลอยู่ประมาณ 5 ชั่วโมงนะประมาณ 4 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ จุใจกันไปเลยนะครับสำหรับทริปสวนสนประดิพัทธ์ท่านใดที่ เสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะไปไหนนะครับ ก็มาใช้บริการรถไฟนะครับ เดินทางโดยขบวนรถนำเที่ยวสวนสนประดิพัทธ์กันได้นะครับ ใช้รถดีเซลราง 3 คันนะครับ เป็นรถดีเซลราง THN นะครับ ใช้ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจอดแค่บางสถานีเท่านั้นนะครับ อันนี้คือสถานีรถไฟสวนสนประดิพัทธ์นะครับ นี่นะครับก็เป็นสถานีที่ ยกระดับขึ้นมาจากป้ายหยุดรถนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยสวนสนประดิพัทธ์เป็นป้ายหยุดรถนะครับ ปัจจุบันเนี่ยยกระดับอัปเกรดเป็นสถานีนะครับ เนื่องจากว่าเป็นจุดท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวเป็นจุดเช็คอิน นะครับ ก็ยกระดับขึ้นมาเป็นสถานี แล้วก็มีผู้ มาใช้บริการเป็นจำนวนมากสำหรับนักท่องเที่ยวที่มากับขบวนรถ นำเที่ยวสวนสนประดิพัทธ์นะครับ โอเคนะครับสำหรับท่านใดที่อยากมาเที่ยวก็สามารถที่จะจองตั๋วล่วงหน้าได้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมนะครับ ผมสุรเสียง พลับพลาสวรรค์ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ